สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง positive self talk คือการพูดคุยกับตัวเอง วันนี้คุณคุยกับตัวเองได้หรือยัง เพราะการพูดคุยกับตัวเองในแง่บวกที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า positive self talk สามารถสร้างความสุขให้ตัวเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งพิงคนอื่นเลย ดังคำพูดที่ว่า ความสุขสามารถสร้างได้ด้วยตัวของเราเอง และจากงานวิจัยของ University of Michigan ได้กล่าวว่าการพูดคุยกับตัวเองจะช่วยให้เรารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นทำให้เรามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และความท้าทายต่างๆไปได้ มีข้อดีเพียบเหมือนนักฟุตบอลท่านหนึ่งที่ชื่อโรนัลโด ลองมาดูคลิปกัน
แน่นอนว่าคุณคงได้เห็นคลิปวิดีโอที่โรนัลโดพูดกับตัวเองก่อนจัดการซัดฟรีคิกเข้าไป แต่คุณรู้ไหมว่าเขาพูดว่าอะไร เมื่อผู้คนสงสัยนั่นก็คือเขาพูดอะไรกับตัวเองก่อนจะยิงประตูนี้เข้าไป และนั่นก็เป็นเหตุให้นักอ่านปากชาวบราซิลปรากฏตัวขึ้น และนี่คือสิ่งที่เขาอ่านจากปากของโรนัลโด
Você sabe que é o melhor. Você sabe, é. Você é o melhor. Tá bem? Vai fazer gol, vai fazer gol. Você sabe, vai ser gol.